สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Professor Saki นะครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงความเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับ เกี่ยวกับการ์ดของนาจานะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปพูดว่าการ์ดนาจาอันไหนดีหรือไม่ดีเนี่ย ผมขอพูดก่อนว่านาจาเป็นตัวละครประมาณไหนนะครับ นาจาเนี่ยเป็นตัวละครที่มี buff Voracity นะครับ หรือว่า buff ปลาวาฬที่จะช่วยเพิ่มความแรงการโจมตีนะครับ ตอนที่เรามีเลือดสูงกว่า 50%นะและยังสามารถ heal เราได้อีกเล็กน้อยด้วยนะครับ โดย stack เนี่ยจะถูกใช้ไปตามจำนวนฮิตที่ศัตรูโดนโจมตีนะครับทั้ง skill เดี่ยวและ skill หมู่เลยนะและนอกจากนั้นยังมีอีก buff หนึ่งนะครับก็คือ buff Predation เนาะหรือว่าเป็นปลาวาฬอ้าปากนะครับที่จะช่วยเพิ่มความแรงเนี่ยได้มากกว่า Voracity อีกนะครับหรือว่า buff ปลาวาฬธรรมดานะแต่ก็จะไม่สามารถ heal ได้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนาจายังทำให้เกราะของศัตรูเบรกได้ง่ายขึ้นเป็น 2 เท่าด้วยได้การ์ดใบหนึ่งนะนับตอนนี้ไปนะครับผมจะเรียก buff Voracity ว่าปลาวาฬนะครับส่วน Predation เป็นปลาวาฬอ้าปากนะครับ <laughs> ทีนี้เรามาพูดถึงสรรพคุณของนาจาดีกว่าของการ์ดใบแรกนะครับ ก็คือ Shackles of Hunger นะครับ ซึ่งเป็นการที่จะช่วยเพิ่ม stack Voracity ได้ด้วยเพียงแค่การจั่วขึ้นมือเท่านั้นนะ แล้วก็ยังเป็นการที่สร้าง damage ได้รุนแรงอีกด้วยนะครับ มาที่ epic ใบแรกของมันนะ ซึ่งใบนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันอัปเกรดจากใบดั้งเดิมนะครับ ซึ่งนับว่าดีอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าช่วยเพิ่ม Voracity ได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มจำนวนฮิตด้วยนะครับ ใบที่ 2 นะครับ เป็นการ์ด cost ศูนย์นะ ใบนี้เนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ข้อดีของมันคือใช้ได้บ่อยนะ แต่ที่ผมมองว่ามันไม่ได้ดีเพราะว่า attunement เนี่ยหรือว่าเอฟเฟกตอนจั่วขึ้นมือนะครับ มันดันไม่ทำงานตอนที่มันกลับขึ้นมือเราหลังจากใช้งานมันไปแล้วนะทำให้เราเนี่ยไม่ได้รับ stack เพิ่มอีกหนึ่งนะครับ น่าเสียดายมากนะ ใบต่อไปคือใบนี้นะครับ ใบนี้เนี่ยคือเป็นใบที่ใช้ตีเท่านั้นนะ แล้วก็ใช้ stack เยอะด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการ์ดเพิ่ม stack ปลาวาฬได้เยอะเนี่ย ใบนี้ก็น่าสนใจนะ แต่ผมก็ว่ามันไม่ได้คุ้มเท่าไหร่นะครับ ใบถัดไปนะใบที่ 4 นะผมว่าใบนี้เนี่ย มัน damage ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเก็บstack ปลาวาฬครบ 5 นะ จะทำให้เราได้ stack ปลาวาฬอ้าปากด้วยนะ แต่ก็แลกกับที่เราเนี่ยจะไม่ได้รับ stack ปลาวาฬปกติอีกต่อไปนะครับจากการจั่ว แต่ข้อดีของมันคือมี retain นะครับทำให้เราเนี่ยใช้ได้ตอนที่เรามี stack ปลาวาฬเพียงพอนะเลยเก็บไว้ใช้ตอนไหนก็ได้ เว้นแต่ว่าเราจะมีตัวที่ทำให้เราทิ้งการ์ดหรือว่าศัตรูทิ้งการ์ดเรานะครับ อาจจะไม่ได้ใช้ ใบที่ 5 นะครับ ผมว่าเป็นการ์ดเพิ่มโล่ที่ดีมากเลยนะใบนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะต้องใช้ stack สูงสุดถึง3 stack นะ stack ปลาวาฬทำให้เราสามารถเพิ่มโล่ได้สูงสุด 4 ครั้งนะ ซึ่งการ์ดใบนี้เนี่ยเราเอาไปเล่นคู่กับเอเมียได้นะครับ เพราะว่าเอเมียทุกครั้งที่เราได้โล่เอเมียจะออกไปโจมตีนะครับด้วย stack ของเอเมียนะครับใครอยากปั้น deck โล่นะครับใบนี้เป็นใบที่ดีมากนะทุกคน แล้วก็มาที่epic ของใบถัดไปดีกว่าของ Bottomless Hunger นะ การ์ด Bottomless Hunger เนี่ยเป็นการ์ด cost ศูนย์นะครับ ที่สามารถลดค่า cost ของการ์ดใบอื่นได้ แต่ติดเงื่อนไขตรงที่ ต้องทำให้ stack ปลาวาฬเนี่ยทำงานซะก่อนนะครับ เนื่องจากว่ามันจะลด cost ตอนที่ stack ปลาวาฬถูกใช้งานไปแล้วเท่านั้นนะ ส่วน epic ใบแรกเนี่ยก็เป็นใบอัปเกรดของใบดั้งเดิมนะครับ ทำให้มีแต้ม stack ปลาวาฬเพิ่มขึ้นมา 3 หน่วยเนาะทำให้เราสามารถทำให้มันทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ใบถัดไปนะครับเป็น ใบที่สามารถลด cost ศูนย์ได้ทันทีนะ โดยไม่ต้องกังวลว่าเราจะมี stack ปลาวาฬหรือเปล่า ไม่ต้องใช้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวแล้วผมชอบใบที่แล้วมากกว่า เพราะว่าใบนี้เนี่ยมันทำให้เราต้องใช้มันใน turn นี้นะครับ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าการ์ดบนมือเราเนี่ยเราก็แบบมี cost พออยู่แล้วเราจะลด cost ไปทำไมนะครับ แล้วก็การ์ดจั่วก็ไม่ได้มีอะไรงี้ ผมก็มองว่าใบที่แล้วเนี่ยเป็นใบที่ดีกว่านะ เพราะเราเลือกว่าเราจะเอาไปลด cost turn ไหนก็ได้นะครับไว้ใช้ท้าย turn นะประมาณนั้น ส่วนใบถัดไปนะใบที่3นะเป็นการอัปเกรดนะครับ ซึ่งเราจะสามารถลด cost ได้1ใบในทุก turn นะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ stack ปลาวาฬครบ3 stack นะครับ ใบนี้เนี่ยผมชอบน้อยสุด เพราะว่าลด cost ได้แค่ใบเดียวนะครับ แล้วก็ใช้ค่อนข้างยากนะ แต่ว่าถ้าเกิดเรามี ตัวที่ปั๊ม stack ได้เยอะเนี่ยไอ้การ์ดที่ปั๊ม stack ได้เยอะเนี่ย เราก็เป็นการ์ดที่ดีนะ ผมว่าเป็นการ์ดที่ดีนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> เท่านั้นเองนะครับ ใบที่4นะครับ เป็นใบที่มี retain นะ ใบนี้เนี่ยจะไม่ทำให้เราได้ลด cost อีกต่อไปแล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นการ์ดที่เราเพิ่ม damage ให้กับ def base damage นะครับ หรือว่าตัวที่ใช้พลังป้องกันในการโจมตีนะครับ อย่างพวกคาลิเป้ หรือว่าน้องนาจาเองเนี่ยแหละ ซึ่งผมชอบใบนี้นะ <laughs> ดูลิงดีนะครับ ดูลิงดี ใบสุดท้ายนะ ใบที่5นะครับ ใบนี้เป็นใบที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นสายเน้น Meal Time นะครับ damage ของการ์ด Meal Time นะครับ มันอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ว่าผมชอบเพราะความสะใจล้วนๆนะ เพราะว่ามันจะช่วยเพิ่ม damage ของ Meal Time ในครั้งถัดไปนะครับ จากการใช้ stack ปลาวาฬนะ ซึ่งใช้ 1 ครั้งเนี่ยจะเพิ่ม damage 40% นะ แต่ผมเสียดายนะครับที่ว่ามันต้องใช้ stack ใน turn นี้เนี่ยแหละ เลยไม่ค่อยได้ใช้มันอย่างเต็มที่สักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งการ์ด Meal Time เนี่ยก็คือการ์ดหลักนะครับที่ทำให้ตัวละครของเราเนี่ยสามารถ heal และได้รับปลาวาฬอ้าปากได้นะครับ แถมยังใช้ ulti หลังจากที่ใช้ Meal Time ไปแล้วก็จะได้ stack ปลาวาฬเพิ่มเติมด้วยเนาะจาก ulti ของน้องเองนะครับ มาที่ใบถัดไปนะครับ ใบถัดไปก็คือ Voluntary Control นะ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยได้รับ stack ปลาวาฬหรือว่า stack ปลาวาฬอ้าปากนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะใช้ค่อนข้างยากในความคิดของผมนะ แต่ถ้าปั้น deck นาจามดีๆ มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ ถ้าจะทำให้ stack เราเกิน 6 นะครับ มาที่ epic ใบแรกนะครับ ใบแรกก็คือใบอัปเกรดจากใบดั้งเดิมนะก็คือได้รับ stack ปลาวาฬกับปลาวาฬอ้าปากเพิ่มขึ้นนะ เอาจริงนี่ถ้าเกิด เป็นการ์ดใบนี้เนี่ย ผมว่าถ้าเจอผมก็เลือกนะครับ <laughs> ได้ stack เยอะดี ชอบใช้ง่ายด้วยนะ ใบที่2นะครับ ใบนี้เนี่ยผมก็ชอบอยู่ในระดับหนึ่งนะ เพราะว่ามันเป็นการ์ดที่เอา Meal Time ขึ้นมือนะครับ แต่ว่าผมอ่ะอยากได้การ์ด Meal Time ขึ้นจากสุสานด้วย <laughs> เออแทนที่จะเพิ่ม moral 3นะหรือว่าเพิ่ม moral เนี่ยให้นานกว่านี้ได้ไหมนะครับ สัก2 turn อะไรเงี้ย เออ ผมเคยลองใช้แล้วนะ มันแบบมันชอบขึ้นมาพร้อม Meal Time บ่อยนะครับ แถมไม่มี stack Voracity ให้ใช้ด้วยก็เลย ไม่ได้ใช้ Meal Time ใน turn นี้นะครับ อดได้มี morale เพิ่มนะครับ ผมเลยแบบไปปั้น deck ใหม่มานะเพิ่งไปปั้นมาแล้วตอนนี้ <laughs> มาต่อกันที่ใบที่ 3 นะครับ ใบที่ 3 เนี่ยเป็นการ์ดที่ดีนะในการเพิ่ม stack ของstack ปลาวาฬนะ เพราะว่ายิ่งทำให้ action อีกฝ่ายลดลงเนี่ยก็ยิ่งทำให้เราได้รับ stack เยอะขึ้นนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยตอนที่เราใช้การ์ดนะครับ action ศัตรูก็จะลดลงอยู่แล้วล่ะ ยกเว้นบอสโลกไว้แล้วกันนะครับ บอสโลกหนึ่งบอสโลกหนึ่งนะครับ ถ้าเราให้มันลดเยอะๆเราก็จะซวยเองนะถึงผมจะบอกว่ามันดีแต่ผมก็ไม่ได้ใช้มันหรอก แต่มีอีกอย่างหนึงที่ผมยังไม่ลองนะก็คือ มันลองกับมอนที่ action เป็น Infinity ได้ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช้ได้ไหมครับ ใบที่ 4 นะครับ ใบนี้เนี่ยเป็นใบอัปเกรดที่ดีมากนะครับ ที่ เพิ่ม stack ปลาวาฬได้ถึง 10 ในครั้งเดียวตอนใช้เลยนะ แล้วก็เลือกการ์ดโจมตีหนึ่งใบที่มันจะขึ้นมาบ่อยๆนะครับ ตอนที่มันขึ้นมือแล้วเนี่ยมันจะได้ stack ปลาวาฬอ้าปากนะครับ ซึ่งการ์ดที่ขึ้นรายชื่อแชมเปี้ยนเนี่ยก็คือการ์ด Homing Laser นะครับ ของ น้องเซเลเนียลนะ ซึ่งเป็นการ์ดที่ดีมากนะครับเราใช้ตลอดอยู่แล้ว <laughs> ตัว meta นะครับ ใบสุดท้ายนะครับของ Voluntary Control นะ ที่ผมมองว่ามันเป็นการ์ดที่ดีที่สุดนะครับ มันใช้ได้ดีกับตัวละครที่ใช้การ์ด basic นะ อย่างจิซุรุแล้วก็เหมยหลินนะครับ เพราะว่านอกจากจะเพิ่ม damage ให้แล้วเนี่ย ตอนที่ใช้การ์ด basic โจมตีนะครับ จะได้รับ stack Voracity คืนมาด้วยนะ ซึ่งดีมากครับ ดีมากทำให้ stack ปลาวาฬเราเนี่ย มันเท่าเดิมตลอด เท่าเดิมตลอด มาที่ Epic ใบถัดไปนะครับ ใบสุดท้ายของเราก็คือ Domain of Voracity นะ หรือว่าแปลไทยนะครับอาณาเขตปลาวาฬ <laughs> เออที่เป็นการ์ดโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับ แล้วก็แปะ debuff ใส่ศัตรูนะครับ ที่ทำให้ศัตรูเนี่ยโดนตีเข้าเกราะแรงขึ้น 100%นะ ซึ่งเป็น mechanic ที่ เซเนียลใช้นั่นเองที่ epic ใบแรกของใบนี้กันดีกว่านะครับ ใบนี้เนี่ยก็เหมือนกับใบตั้งต้นนะ แต่ว่าจะเพิ่มตอน เกราะแตกทำให้เราได้รับ stack ปลาวาฬมาด้วยนะ ซึ่งดีนะครับ ซึ่งดี อาจจะไม่ดีมากแต่ก็ดีกว่าเดิม ถ้าเกิดเราไม่เจออะไรดีๆแล้ว หรือว่าเป็นการ์ดที่เราไม่ต้องการนะครับ ใบต่อมาคือ การ์ดที่ทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage จากสาย Defense Base damage แรงขึ้นนะครับ หรือว่า damage สายป้องกันนั่นแหละ อย่างพวกคาลิเป้หรือว่านาจาเนาะซึ่งนับว่าดีมากสำหรับคนที่อยากปั้นสาย def นะครับ อย่างเอเมียแมกนาคาลิเป้หรือว่านายนะครับที่กำลังจะมาใน patch หน้านี้ ซึ่งผมก็ ปั้นอยู่นะครับ <laughs> ใบที่3นะครับ ใบนี้จะเป็นเรื่องช่วยการ sustain เนาะหรือว่า รักษาชีวิตนะครับให้เราไม่ตายนั่นเอง ซึ่งมันก็ทำให้ผมรอดชีวิตมาแล้วหลายครั้งนะครับ จาก หอคอยแห่งเสียงกรีดร้องนะครับ แล้วก็อาจจะมีอีกในอนาคตนะ คอนเทนต์ยากๆนะครับสำหรับเกมนี้ การนี้ก็ช่วย heal ได้ระดับหนึ่งนะ เพราะว่าผมเคยเจอมอนที่แบบว่ามันสะท้อนใส่ผมอะไรเงี้ย <laughs> เออ อันนี้ก็ช่วยผมมาได้นะครับ ใบที่4นะครับ ใบนี้เนี่ยเป็นการ์ดที่ใช้ยากนะครับ แล้วก็ใช้คอร์สเยอะด้วยนะ ปัญหาเนี่ยคือ เราต้องมีทั้ง stack ปลาวาฬและปลาวาฬอ้าปากนะครับ ถึงจะใช้เอฟเฟกต์การ์ดใบนี้ได้อย่างสูงสุดนะ ซึ่งแรงมากแรงมาก ถึงแม้ผมจะไม่เคยใช้นะแต่ว่าดูจากแค่เลข damage pure ๆเนี่ยมันแรงมากนะครับ <laughs> แล้วก็เป็นการโจมตีแบบหมู่ด้วยนะ2ฮิตนะครับ ถ้าเกิดเก็บเงื่อนไขครบ แต่ผมก็ไม่ได้ชอบเพราะว่าก็เลยไม่ได้หยิบมาใช้ ใบที่ 5 นะครับ เป็นการ์ดที่เป็นการอัปเกรดเนาะทำให้เรา heal ได้แรงมากนะครับ จากการใช้ Meal Time นะครับ ซึ่ง heal แรงมากจริงๆนะแต่ผมก็ไม่ได้ใช้หรอกเพราะว่า Meal Time นั้นหยิบขึ้นมาใช้บ่อยๆได้ยากนะครับเว้นแต่ว่า deck เราจะมีการ์ดน้อยนะ deck เรามีการ์ดน้อยถึงใช้การ์ดใบนี้ได้คุ้มหน่อยนะครับเพราะว่าถ้า deck เราเยอะเนี่ยกว่าการ์ด Meal Time จะวนมาขึ้นมันก็ไม่ค่อยคุ้มแล้วนะ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งนะที่ผมอยากจะบอกก็คือการ์ด epic ที่ ผมชอบเนี่ยก็เป็นการ์ดที่ทำให้เราได้จั่วนะครับ ซึ่งก็มีน่าจะมีแทบทุกใบเลยมั้งของตัวละครนาจานะ ผมหาไม่ครบนะครับ แต่ว่าที่ผมเจอเนี่ยก็คือ Domain of Voracity นะครับ Tackle of Hunger ที่ผมเจอนะครับ ที่ทำให้เราได้จั่วมาทำให้ตัวน้องเนี่ยสมบูรณ์มากขึ้น เพราะว่าตัวน้องเนี่ย ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วนะครับ มีทั้งทำ damage ได้แรง มีทั้งความอึดเนาะ heal ได้นะครับ แล้วก็ buff damage ให้เพื่อนได้ด้วย ขาดแค่การจั่วนะครับ การที่ใส่การ์ดจั่วไปให้น้องเนี่ยก็ทำให้น้องเนี่ยรู้สึกว่า เต็มเขาเรียกว่าเต็มเต็มมากขึ้นนะครับโฮนะครับเต็มมากขึ้นเนาะโอเค ทีนี้ผมก็ได้บอกความรู้สึกเกี่ยวกับการ์ด epic ทุกใบของน้องไปแล้วเนาะนะครับทุกคนคิดเห็นกันว่ายังไงก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมนั้นชอบเห็นตัวเลข damage แรงๆซะมากกว่าเนาะก็เลยปั้น deck Meal Time ขึ้นมานะครับ เพื่อความสะใจล้วนๆเลย ส่วนสำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นความรู้สึกของผมนะครับ หลังจากการใช้ partner เนาะของตัวนาจาเองนะครับที่ชื่อว่ากายะเนาะว่าผมนะคิดยังไงว่าเออน้องดีไหมคุ้มไหมที่กดมานะครับ ใครที่สนใจก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย